สวัสดีครับ พบกับเคลียร์พร้อมแชร์โดยกรมบัญชีกลางครับ คุณผู้ชมครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ซึ่งยังคงมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งปัจจุบันครับได้ส่งผลกระทบต่อการรักษาผู้ป่วยที่สถานพยาบาลของทางราชการ หรือสถานที่อื่นที่สถานพยาบาลได้จัดเตรียมไว้นะครับ และก็มีข้อสงสัยเกิดขึ้นนะครับจากผู้มีสิทธิ์หรือบุคคลในครอบครัวที่ใช้สิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลนะครับว่ากรณีที่ติดเชื้อโควิด -19 แล้วเข้ารับการรักษาตัวที่บ้าน และกรณีที่มีอาการผิดปกติภายหลังการเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 จะสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้หรือไม่อย่างไร วันนี้ครับเราจะไปเคลียร์กันในเรื่องนี้ให้ถูกต้องและชัดเจนก่อนที่ทุกท่านจะแชร์ออกไปในเคลียร์พร้อมแชร์ครับ
จากการที่กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดแนวทางในการรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่บ้านหรือ Home Isolation และในสถานที่อื่นหรือ Community Isolation ระหว่างรอเข้ารับการรักษาพยาบาลเป็นผู้ป่วยใน ประกอบกับได้มีการเสนอข้อมูลเกี่ยวกับผู้ป่วยภาวะเกล็ดเลือดต่ำที่กระตุ้นการเกิดหลอดเลือดอุดตันจากภูมิคุ้มกันภายหลังได้รับวัคซีนด้วย กรมบัญชีกลางจึงได้กำหนดหลักเกณฑ์ อัตรา วิธีการและเงื่อนไข การเบิกเงินสวัสดิการ เกี่ยวกับการรักษาพยาบาล กรณีผู้มีสิทธิ์ หรือบุคคลในครอบครัวเสี่ยง หรือติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ฉบับที่ 3 โดยมีสาระสำคัญดังนี้ค่ะ กรณีได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อโควิด -19 และอยู่ระหว่างรอเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในซึ่งแพทย์มีความเห็นให้รักษาตัวที่บ้านหรือสถานที่อื่นๆ ผู้มีสิทธิ์สามารถเบิกจ่ายตรงเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลได้ดังนี้ 1. ค่าบริการของสถานพยาบาลและการดูแลผู้ป่วยกรณีพักรอก่อนเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในในอัตราเท่าที่จ่ายจริงวันละไม่เกิน 1,000 บาทและไม่เกิน 14 วัน 2. ค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นต้องใช้ในการติดตามอาการในอัตราเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 1,100 บาทต่อราย 3. ค่ายา ค่าเอ็กซเรย์ ค่าตรวจทางห้องปฏิบัติการ และค่ารักษาพยาบาลอื่นๆ ในอัตราเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินอัตราที่กระทรวงการคลังกำหนด 4. ค่าพาหนะส่งต่อในอัตราเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 1,000 บาทและค่าทำความสะอาดฆ่าเชื้อบนรถพาหนะในอัตราเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 3,700 บาทต่อครั้งซึ่งรวมค่าใช้จ่ายอุปกรณ์ป้องกันบุคคลของเจ้าหน้าที่แล้วค่ะ
กรณีมีอาการผิดปกติภายหลังจากได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 และแพทย์สันนิษฐานว่าเกิดภาวะเกล็ดเลือดต่ำที่กระตุ้นการเกิดหลอดเลือดอุดตันจากภูมิคุ้มกันภายหลังได้รับการฉีดวัคซีน หากเข้ารับการรักษาพยาบาลเป็นผู้ป่วยในจะมีสิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลได้ดังนี้ค่ะ 1. ค่าตรวจทางห้องทดลองให้เบิกจ่ายตรงได้ตามอัตราที่กระทรวงการคลังกำหนด เรื่องอัตราค่าบริการสาธารณสุขเพื่อใช้สำหรับการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลในสถานพยาบาลของทางราชการ ลงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2549 และที่แก้ไขเพิ่มเติมค่ะ 2. ค่ายา IVIG ให้เบิกจ่ายตรงได้ตามอัตราที่กระทรวงการคลังกำหนดเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับหลักเกณฑ์และอัตราค่ารักษาพยาบาลดังกล่าวมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน 2564 หากท่านมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง โทร 02 270 6400 ค่ะ